ถ้าเราต้องการล็อกเมนูไม่ให้คนไข้เข้าไปเปลี่ยนแปลงค่าทำยังไงนะครับ อย่างแรก ครับเห็นว่าตรงนี้ผมกดใต้คำว่าเมนู เราสามารถเข้ามาในหน้า setting แล้วเข้าไปแก้โหมดต่างๆ แก้ค่าต่างๆ ได้ใช่ไหมฮะ ผมกดไปนี้ออกมาก่อน ถ้าเราต้องการล็อกเมนูไม่ให้คนไข้เข้าไป เปลี่ยนแปลงค่า เราก็กด เลือกเข้าไปในฟังก์ชันที่ Option นะครับ กดใต้คำว่า select เห็นว่าบรรทัดแรกมันขึ้นว่า Menu Access เป็น full แปลว่าเข้าได้ทั้งหมดทุกเมนู แต่ถ้าเราต้องการ limit ไม่ให้คนไข้เข้าไป เข้าได้บางเมนูเท่านั้น เรากดใต้คำว่า Menu Access กดที่ในเมนู Access กด Modify กดเลื่อน cursor ให้มันเป็น limit แล้วเรากดโอเค หลังจากนั้นผมเสร็จแล้วผมกด Finish Exit นะครับ นะสัญลักษณ์รูปกุญแจมันหายไปแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมลองเข้าไปในเมนูอยู่ มันเปลี่ยนข้างในมันเป็น My Setting คนไข้ไปเปลี่ยนแปลงค่าโหมด Setting ต่างๆไม่ได้นะครับ การจะเข้าไป เมนูคลายเมนูนี้มันต้องกดปุ่ม อยู่2ปุ่มดังนี้นะครับ กดปุ่ม หยุดเสียงเตือนค้างไว้ แล้วกดปุ่ม ลูกศรข้างล่าง เดี๋ยวโทษนะเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งกดไม่ถูกจังหวะกดปุ่มเสียงเตือนค้างไว้แล้วกดปุ่มลูกศรข้างล่าง มีเสียงปิ๊บๆแล้วฮะคลายเมนูแล้วครับ เห็นว่าเมนู Setting and Alarm ปรากฏขึ้นมา กดใต้คำว่า Select มันจะเข้าไปในหน้า Setting ได้ ถ้าผมออกจาก Finish นี้ กด Exit เมนูล็อกเหมือนเดิม แต่ถ้าเราต้องการยกเลิกฟังก์ชัน ล็อกเมนูนี้ทำยังไง อย่างแรกต้อง คลายล็อกก่อนนะครับ กดปุ่ม หยุดเสียงเตือนค้างไว้กดปุ่มลูกศรล่าง มีเสียงปิ๊บปิ๊บเป็นเข้าในเมนูได้แล้วผมเลือกเข้าไป Option Menu Access เป็น Limit กดคำว่า Modify เลือกเป็นว่า Full กดโอเค กดใต้คำว่า Finish กดใต้คำว่า 10 ตอนนี้ผมกดเข้าไป Setting and Alarm ได้แล้วเป็นการ ล็อกเมนูและคลายล็อกเมนู